จุดประกายความคิด
พัฒนาชีวิตด้วยวิทยาศาสตร์
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวนันทิชาแสงกันทวงศ์
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอนันต์พรพรหมบริสุทธิ์
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิมพิพาเมธีเบญจา
พวกเราจากโรงเรียนเมธีวุฒิกร วัดพระธาตุหริภุญชัย
เชิญพบกับการแสดงทางวิทยาศาสตร์
ในเรื่อง Science Show Story กับคดีปริศนาได้เลยค่ะ
ดิฉันนักสืบ บี เอ็ม
ดิฉันนักสืบเนตร
ดิฉันนักสืบพิมพ์ วันนี้พวกเราได้รับภารกิจลับให้มาไขคดีเหตุการณ์ฆาตกรรมในบ้านหลังนี้ ไปกันเลย เอ๊ะ ทำไมมันมืดจังเลยล่ะ มองไม่เห็นอะไรเลย แล้วเราจะสืบกันยังไงล่ะเนี่ย
อืมฉันมีไฟฉาย เอ้า ไม่ติดอ่ะ ทำไงดี
อืม ถ้างั้นเราก็ประดิษฐ์มันขึ้นมาเองเลยสิ
ฮะ ยังไงล่ะ
ก่อนอื่นเรามาเตรียมวัสดุอุปกรณ์กันก่อน ซึ่งวัสดุอุปกรณ์ก็จะมีดังนี้ หนึ่ง หลอดไฟ สอง สายไฟ สาม แบตเตอรี่ สี่ รีสวิตช์ วิธีการทดลอง หนึ่ง ต่อวงจรไฟฟ้าทำให้หลอดไฟฟ้าสว่าง สอง ถอดหลอดไฟฟ้าออกจากฐานรอนหลอดไฟ สาม นำหลอดไฟฟ้าวางไว้ใกล้ๆกับแม่เหล็ก
เฮ้ย ติดแล้ว ทำได้ไงอ่ะ แล้วทำไมไฟมันถึงติดล่ะ
นั่นก็เป็นเพราะว่าเมื่อเราถอดหลอดไฟฟ้าออกจากฐานรอนหลอดไฟแล้วมีแม่เหล็กวางอยู่ใกล้ๆ หลอดไฟยังคงให้ความสว่างเนื่องจากภายในหลอดไฟมีการติดตั้งแบตเตอรี่และรีสวิตช์ ซึ่งเราสามารถนำหลักการทางวิทยาศาสตร์เข้ามาใช้ได้ด้วยนะ นั่นก็คือรีสวิตช์เป็น magnetic sensor ทำงานโดยอาศัยสนามแม่เหล็ก เมื่อไม่มีแม่เหล็กรีสวิตช์จะทำให้วงจรไฟฟ้าเปิด จึงทำให้ไม่มีกระแสจากแบตเตอรี่ไหลผ่านวงจรไฟฟ้า หลอดไฟจึงไม่สว่าง แต่เมื่อนำแม่เหล็กไฟฟ้ามาวางไว้ใกล้ๆกับรีสวิตช์ รีสวิตช์จะทำให้วงจรไฟฟ้าปิด จึงทำให้มีกระแสจากแบตเตอรี่ไหลผ่านวงจรไฟฟ้า หลอดไฟจึงสว่างได้นั่นเอง การนำความรู้ไปประยุกต์ใช้นะคะ ซึ่งเราสามารถนำรีสวิตช์ไปใช้ในการตรวจสอบการเปิดประตู หรือใช้ในการการขโมย โดยใช้กริ่งเสียงแทนหลอดไฟ หรือใช้ในการนับจำนวน และนอกจากนี้เรายังสามารถใช้รีสวิตช์ในเครื่องทำน้ำอุ่นได้อีกด้วย
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
ป้างั้นเราเริ่มสืบกันเลยดีไหม
ไป
โห ฝนตกแรงมากหลังคารั่วหมดเลย เราจะทำเราจะสืบกันยังไงต่อล่ะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่งั้นวันนี้เราพักกันก่อนไหม วันพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่
ไม่ได้ปล่อยไว้แบบนี้หลักฐานมันจะเสียหายเอานะ
อืม งั้นเราก็อุดรูรั่วไปเลยสิ
ฮะ
ฮะยังไงล่ะ
เดี๋ยวเราจะทำให้ดู
เจ๋งไปเลยเอมเธอเก่งนะเนี่ยสอนเราหน่อยสิ
ของมันแน่อยู่แล้ว ได้สิ แต่ก่อนอื่นเราต้องมาเตรียมวัสดุอุปกรณ์และสารเคมีกันก่อน วัสดุอุปกรณ์และสารเคมีมี หนึ่ง เศษโฟม สอง อะซิโตน สาม บีกเกอร์ วิธีการทดลองคือ หนึ่ง เทอะซิโตนลงในบีในบีกเกอร์ สอง นำเศษโฟมที่ไม่ใช้แล้วมาตัดเป็นชิ้นเล็กๆ สาม นำเศษโฟมที่ตัดเป็นชิ้นเล็กหย่อนลงไปในบีกเกอร์ที่มีอะซิโตนอยู่ และสังเกตการทดลอง หลักการคือ โฟมเป็นสารจำพวกสไตรีน ซึ่งเป็นสารที่ไม่มีขั้ว และอะซิโตนก็เป็นสารที่ไม่มีขั้วเช่นเดียวกัน จึงสามารถละลายรวมกันได้ แต่ถ้าเป็นสารที่มีขั้วกับสารที่ไม่มีขั้วจะไม่สามารถละลายรวมกันได้ ทำให้เกิดการแยกชั้น อย่างเช่น น้ำกับน้ำมัน เมื่อนำโฟมหย่อนลงไปในบีกเกอร์ที่มีอะซิโตนอยู่ โฟมจะทำปฏิกิริยากับอะซิโตน ทำให้โฟมละลายกลายเป็นของเหลวอยู่ตรงล่างสุดของบีกเกอร์ เดี๋ยวเราจะทำการทดลองให้ดูนะคะ สังเกตได้ว่าแก้วใบนี้มีรูมีรูรั่วอยู่ข้างใต้ เราจะทำการใส่น้ำดู จะเห็นได้ว่ามีน้ำซึมผ่านออกมาจากรูรั่ว เสร็จแล้วเราจะอุดรูรั่วด้วยโฟม เสร็จแล้วเราอุดรูรั่วด้วยโฟมแล้วเราก็จะใส่น้ำลงไปนะคะ แล้วมาดูกันว่าน้ำยังจะซึมผ่านออกจากรูรั่วอยู่ไหม จะเห็นได้ว่าตอนนี้ไม่มีน้ำซึมไหลออกมาจากรูรั่วแล้วนะคะ การนำความรู้ไปประยุกต์ใช้คือ เมื่อนำของเหลวออกมาจากอะซิโตน ของเหลวนั้นจะแข็งตัวอย่างรวดเร็ว และมีสถานะเป็นของแข็ง ซึ่งมีความแข็งแรงมาก สามารถไปอุดรูรั่วต่างๆได้ เช่น รูรั่วหลังคา รูรั่วกะละมัง และรูรั่วท่อ พี วี ซี
อ๋อ แบบนี้นี่เอง
พอพอเลิกพูดเล่นกันได้แล้ว เราต้องรีบสืบแล้วล่ะก่อนที่จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอีก
ไปไปเดี๋ยวจะโดนเด้งไปแผนกอื่นอีก
เฮ้ย ทำอะไรน่ะ เวลาทำงานใครเขาให้เอาสิ่งของอย่างอื่นเข้ามาในที่เกิดเหตุ เธอเอาสารอะไรเข้ามา
โซเดียมไฮดรอกไซด์ค่ะ
มีอีกไหมเอามาให้ฉัน
อืม วันนี้มันคงไม่มีอะไรแล้วหรอก เรากลับกันเลยไหม ไหนๆหลักฐานก็ใช้การไม่ได้แล้ว
ใช่ใช่
เหมือนเราจะพบเบาะแสแล้วแล้วนะ
อืม แล้วทำไมมันถึงเปลี่ยนสีล่ะคะ
มาเดี๋ยวเราจะมาสาธิตให้ดู วัสดุอุปกรณ์มีดังนี้ หนึ่ง โซเดียมไฮดรอกไซด์หรือโซดาไฟ สอง สารละลายฟีนอลทาลีน สาม กระบอกฉีดน้ำ สี่ เสื้อสีขาวจำนวนสองผืน วิธีการทดลอง หนึ่ง เตรียมเสื้อสีขาวจำนวนสองผืน ดังนี้ เสื้อตัวที่หนึ่งไม่ฉีดสารอะไรเลย เสื้อตัวที่สองฉีดสารละลายฟีนอลทาลีน สอง ฉีดสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์หรือโซดาไฟ ลงบนเสื้อทั้งสองผืน ผลปรากฏว่าเสื้อตัวที่หนึ่งไม่เกิดสี เสื้อตัวที่สองเกิดสี เสื้อตัวที่สองเกิดปฏิกิริยาเคมี คือมีสีม่วงเกิดขึ้น เนื่องจากเสื้อมีส่วนผสมของสารที่มีคุณสมบัติเป็น indicator คือฟีนอลทาลีน ซึ่งจะเปลี่ยนสีเมื่อค่า พี เอช แตกต่างกันไป เมื่อฉีดสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ลงไป ซึ่งมีคุณสมบัติเป็นเบส จะทำให้สารละลายฟีนอลทาลีน เปลี่ยนจากสารละลายไม่มีสีกลายเป็นสารละลายมีสี ดังสมการ การนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ สามารถนำคุณสมบัติการเปลี่ยนสีของ indicator ดังกล่าว ไปใช้ในการบอกคุณสมบัติความเป็นกรดเบสของสารละลาย หรือจะนำมาใช้ในการคำนวณหาความเข้มข้นของสารละลายด้วยวิธีการไตเตรต
อ๋อ แบบนี้นี่เอง
เฮ้ย จับมัน
ก็ว่าอยู่เวลาจะทำอะไรก็ขัดไปซะทุกเรื่องที่แท้ตัวต้นเหตุก็อยู่นี่นี่เอง
คุณถูกจับในข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูด เพราะสิ่งที่คุณพูดสามารถนำไปใช้ในศาล คุณมีสิทธิ์ที่จะเรียกทนายความ หากคุณไม่มีทางรัฐจะจัดหาให้ และคุณมีสิทธิ์ที่จะไม่ตอบคำถามใดๆ ไป
นักปราชญ์ย่อมรักษาความไม่ประมาทไว้เหมือนทรัพย์อันประเสริฐ ดังนั้นเราไม่ควรประมาทและไว้ใจใครมากเกินไป สุดท้ายนี้ พวกเราจากโรงเรียนเมธีวุฒิกร วัดพระธาตุหริภุญชัย ขอจบการแสดง Science show ไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ